บอกคนอื่นนะ Third Eye เปิดเหมือนคุณจะรู้ตัวตนคุณมากขึ้น คุณจะรู้ศักยภาพของคุณ คุณจะไม่ได้รู้ใครก่อน คุณจะรู้ตัวตนคุณก่อนนะคะ นี่แหละ เมื่อคุณมีไพ่ High Priestess ขึ้นนะคะ คุณจะได้ดึงศักยภาพ ได้ดึงองค์ความรู้ ได้ดึงพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าแม่หมอเป็นคนไม่ดูดวง ไม่รู้จักไพ่ยิปซี ไม่รู้จักไพ่ทาโร่ ไม่รู้อะไรเลย เมื่อถูกให้เข้าเส้นทาง ทุกอย่างมันเป็นไปรวดเร็วมากๆค่ะ มันว้าวมาก ชีวิตคุณอ่ะจะได้ว้าว ได้ว้าวจนทำให้ผู้คนตะลึงอึ้งในความโชคดี ในความพลิกผัน การนั่งสมาธิ การถือศีล การสวดมนต์จะทำให้คุณเปิด Third Eye เร็วขึ้น จะทำให้คุณได้ดึงพรสวรรค์องค์ความรู้ได้เร็วขึ้น แม่หมอยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณ ถ้ามีคนบอกคุณว่าจะเปิดตาที่สามให้ ไม่มีใครสามารถเปิดตาที่สามให้คุณได้ ไม่มีใครชี้นำเส้นทางให้คุณได้ นอกจากตัวคุณจะต้องรู้เอง รู้เส้นทางเอง และตาที่สามคุณต้องเปิดเองเท่านั้น จะไม่มีใครมาสัมผัสหน้าผากคุณได้ แล้วบอกว่าเปิดตาที่สามให้ แล้วคุณเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ ไม่ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมคะ แม่หมอถึงมั่นใจ เพราะแม่หมอเจอมากับตัวเอง แม่หมอถึงมั่นใจว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องวงการนะคะ พยากรณ์เลย ทำไมเราต้องอยู่จุดนี้ เพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้เก่าแก่ดั้งเดิมที่เราทำมาแล้วไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ มันกลับมา กลับมาพอเราเปิดองค์ความรู้เราได้ ทุกอย่างมันพลุออกมาเลยค่ะ มันพรั่งพรูออกมาแบบว้าวมากอ่ะ เออ เป็นคนที่แบบไม่ไม่ไม่เคยไปเรียนกับใคร แต่รู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ได้ด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าตื่นรู้ได้ตัวเอง ไม่มีใครนำพาให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตื่นรู้ได้ คุณเองก็จะต้องตื่นรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง ว่าคุณมีองค์ความรู้อะไร มีศักยภาพอะไร ไม่มีใครเปิด Third Eye ให้คุณได้ ไม่มีใครเปิดตาที่สามให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเอง จำคำพูดแม่หมอเอาไว้ โชคชะตามาถึงแล้ว คุณจะได้เปิดองค์ความรู้ จะทำให้มุ่งสู่ความสำเร็จ มุ่งสู่การเงิน มุ่งสู่ความมั่นคงคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองไปทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นคนที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ และพัฒนาทางด้านพลังงาน พัฒนาทางด้านจักระอยู่นะคะ บอกเลยว่า Third Eye คุณเปิดอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้มาบ่งบอกนะคะ ลางสังหรณ์แม่น ฝันแม่น บางผู้บางคนหลายๆท่านเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ แม่หมอเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับเมื่อเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าบ่อยๆ แต่เป็นคนที่ไม่ใส่ใจนะคะจนมาวันหนึ่งอ่ะ เมื่อเราแบบไม่ยอมเข้าเส้นทาง เขาไม่ได้แค่บีบให้เราเข้านะ แม่หมออ่ะโดนถีบเข้าเลย สาหัสมาก สาหัสสุดๆนะคะ ทางร่างกายจิตใจนะ แม้กระทั่งคนที่แบบว่าชั่วที่สุดอ่ะ ในโลกเนี้ย แม่หมอก็เจอมาแล้วนะ เขาจะส่งให้เราให้เราแยกแยะออกเลยว่าคน